ไหนเจ้าเขียวว่างหมดเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเลย
ดูท่าทางแล้วเมียน่ะ
วางแค่ไหนแก้ววะมี
ลูกไป
จ้างดำนาจ้างดำนา
ลูกไปเฮ็ดเจ็บไปว่า
แก้ว
จ้าง
จะว่าลูกไป
ไม่ได้วางได้แก้ววะมี
ดำนา
ไปซื้อปลาแซลมอนมากกว่ากินน้ำบ่ได้อยู่กินบ่มีแก้ว
โอ้ย
ตำบักหุ่งกับตำตอนใหญ่ๆกว่าจับ
หน่อยหมู่บ้านเขียวออกหมด
เอาอันนี้ไว้เอาข่อยสิตัด
ตลาด
อันนี้ลงให้ โอ้ย
พนักงานนำหน้า
เอาซะ
กินคักคัก
กาแฟโอ้ยกาแฟกัน
แขวบ่ตัวแขวว่ามีตัว
เจ้ากินเสด็จรถมาแรงลูกบอกไว้นอนแท้
มันไม่บ่อยเห็นยังไปแน่คนนั้น
ดำหน้าใดแขวบ่ได้มื้อนี้
มันจะได้เมื่อแม่ไปเอารู้อะไรอยากไร
ว่ามันยังไม่ค่อยเอาบอกมันมาซื้อมาใหม่แล้ว
คือให้นะ
บางคนก็กินประเภทหากินแล้วประเภทอ่ะ
ข่อยไปหาผ้าขาวก่อน
ยังอีก อันนี้ฝุ่นมีแต่มือไผ่เด้อ
บ่แล้วว่าเห็นนี่มา
มือไพ่บ่
บ้านไผเด้อล่ะหน้าบ่หน่อยเด้อ
มีแต่มือ
เอาละ
เอาล่ะเอาหน่วยงามมันจังหน่วยใหญ่หน่วยมันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะ
เอาหน่วยเอาเอาเอาไหมเอาไหม พอแล้ว เออสักสีอิ่มเราเด้
บักพริกหวานเด้อบักพริกหวาน
บักพริกบานเด้อพี่น้องมาซิมเบิ่งบักพริกเสาใหญ่หวานบานกุยกับอีหยังก่อน
บ้านบานโอ้ยไก่สมมุติเนาะบ้านบานนี่
กับหม่ำกับหม่ำ อื
สมไปหน่อย
ม
ช่วงไปให้อีเกียบพวกนี้
มันเป็นไง
เอาล่ะล่ะบาดสิตายเอากล้วยใส่
อ๋อเพิ่มความหวานทั้งคน
เพชรตี
อืม
โอ้ยตะกล้วยแล้วกันนี่
นั่นแน่พักก็ไปมันปุ่มแน่นี่เจี๊ยเจี๊ยบมาแน่เจี๊ยเจี๊ยบ
กันกันในเพชรแต่ว่าว่าจะสิ ฮะ
ยังก็แซ่บมาหน้าสบู่
จำจำน้ำหน้ามือซื้อลอยเพิ่นเด้อมื้อนี้บ่า
เออ
เอาล่ะล่ะ
ตายบักพริกนะ
เอามันติดตายมันติดตายกล้วยลงไปมันติดตาย
เสียบท้องเด้อ
บ่แสบเด้ตวงบักพริกหวานก็อีหยังเนี่ยมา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 กินน้ำกันเนี่ย
บ่ เออ
ลงเพชรตำรวจเป็นไง
อืมอืมอืมแล้วผมหวาน
ทำยังไง
ลงเพจพุ่นบ่เท่าไรพุ่นนะ
ทำยังไงลงเพชรไป เอากินกินโอ้ยแซ่บแซ่บไหมนะ
อืม แซ่บเนาะ
เออ
เออยำยำง่ายๆง่ายๆยำ
เจียมเลยล่ะเอ้ย
ว่าละเจ้ามันสิเค็ด
ว่า
กินยังเขาก็กินแซ่บ
ว่าละแต๋วมันสิเคล็ด
แก้วเขาดี
ลงเพชรลงเพชรไปโอ้
แค้น
มามามา
เขาจะกินของเป็นแต่แซ่บเนอะ
เออ
มันอายุหลายๆก่อนละหากินก่อน
ก็เป็นอีก
นี่กระต้มได้เนี่ย
ว่าก็ซ้ำมาพร้อมกันล่ะครับเขาก็กินบ่แซ่บ
เออ
อืม
ไม่นางเลยเห็น ออกไปออกใส่แล้วแต่ยังเนี่ยก็เมื่อยเมื่อยเห็นอยู่จอกกระแจก
ไปห้างต่อแล้ว
เออ
ว่าเท่าหน่อยว่าเท่าหน่อยบอกกำลัง